หวานข้ามประเทศ ณิชาโพสต์คลิปอวยพรวันเกิดโตโน่ทำแฟนๆ แห่คอมเมนต์ สำหรับคู่ของนักแสดงสาวณิชา หวานใจของหนุ่มโตโน่ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆ มาให้แฟนๆ อมยิ้มกันอยู่บ่อยๆ ค่ะ ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโตโน่ งานนี้สาวณิชาก็ได้โพสต์คลิปหวานอวยพรผ่านอินสตาแกรม ซึ่งเป็นคลิปที่โตโน่ร้องเพลง หนาวเหงาหวงเหม่อของไอน้ำ ซึ่งเพลงนี้เคยมอบให้กับณิชา ในวันที่เธอต้องบินไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนานหนึ่งเดือนค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นระบุไว้ว่า Happy Birthday อย่างแรกเลย ขอให้คนในคลิปสุขภาพแข็งแรงมากๆ พร้อมที่จะว่ายน้ำอีกรอบหนึ่ง ขอให้ว่ายไปอย่างราบรื่นในแม่น้ำโขง สุขภาพกายพร้อม สุขภาพใจพร้อม ณิชาพร้อม support อยู่ตรงนี้เหมือนเดิม ยิ้มเยอะๆแบบนี้ตลอดไปนะ คุณแหล่งพลังงาน เดี๋ยวเอาของฝากทั้งหมดกลับไปให้นะ คงต้องซื้ออีกกระเป๋าหนึ่ง ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้เป็นจำนวนมาก อย่างคอมเมนต์ที่ว่าคาดว่าฟังเพลงจบมีคนแอบอมยิ้มหนึ่งอัตรา มีความสุขจังเลย แอบอมยิ้มหนักมาก สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีตลอดไป มีณิชาเคียงข้างตลอดไปนะคะ คุณแหล่งพลังงานของณิชา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย